วันนี้นะคะหมอพีจะมาพูดวิธีการดูแลแผลหลังทำ รีแพร์ และ Labiaplasty นะคะ ไม่ให้แผลอักเสบติดเชื้อแล้วก็หายไวด้วยค่ะ จริงๆนะคะ การดูแลแผลคล้ายๆกับทำศัลยกรรมอย่างอื่นเลยนะคะ หลังทำนะคะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะขับรถนั่งทำงานนะคะ หรือว่าออกกำลังกายเบาๆเนี่ยก็คือเดินใช้ชีวิตปกติได้ โดยปกตินะคะ หลังทำไปนะคะ ก็จะใช้ผ้าก๊อซหนานิดนึงนะคะ แปะแผลไว้หลังจากนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งวันเนี่ยก็สามารถเอาออกได้แล้วค่ะ แล้วก็เน้นย้ำการใส่ชั้นในที่ระบายอากาศได้นะคะ เน้นย้ำเรื่องการทำความสะอาด เข้าห้องน้ำทุกครั้งล้างน้ำเปล่า พร้อมกับล้างน้ำเกลือ ซับแผลให้แห้ง อย่าปล่อยให้แผลอับชื้น ถ้ามีคราบติดใช้ไม้พันสำลีเอาคราบบริเวณตรงนั้นออก ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สายชำระ บางทีแรงจนเกินไป มันก็จะทำให้แผลตรงนั้นเนี่ยมันอักเสบขึ้นมาอีกทีได้ค่ะ หลังทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รีแพร์ หรือเลเบียเนี่ย สิบถึงสิบสี่ วันเนี่ยแผลจะเริ่มแห้ง แล้วก็เนียนกริบไปตามผิวหนังของเรา ไหมเนี่ยก็จะละลายไปเอง หรือถ้าใครรู้สึกว่ารำคาญใจมีปมไหมแนะนำเข้ามาตัดไหมได้ประมาณ สิบสี่ วันเป็นต้นไปค่ะ ถัดมาก็คือจะต้องระมัดระวังภาวะตกขาวหลังทำนะคะ ถ้าคนไข้ไปกินอาหารแสลง ดูแลแผลไม่ดีเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะการตกขาวขึ้นมาได้ง่ายค่ะ อาจจะต้องสังเกตนะคะ ถ้าตกขาวเปลี่ยนสี มีกลิ่น หรือว่าเกิดอาการคันนะคะ หมอพีจะแนะนำให้กินยาฆ่าเชื้อหลังทำทันทีได้เลยค่ะ พื้นฐานยาที่หมอพีจะจ่ายนะคะ หนึ่งเลยก็คือยาฆ่าเชื้อป้องกันการติดเชื้อของแผลนะคะ อันที่สองก็คือยาแก้ปวดนะคะ ระงับการปวดของแผล อันที่สามก็คือเป็นยาแก้ตกขาวเหมือนที่บอกไปแล้ว ถ้าดูแลแผลไม่ดีเกิดภาวะแทรกซ้อนก็สามารถทานยาฆ่าเชื้อตกขาวได้เลยทันที ก็จะทำให้แผลหายตัวได้ดีขึ้นค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง